มาวันนี้เรามาเล่น Bed Wars กันเราไม่ได้ เราไม่ได้เล่นให้เขานานแล้ว เราก็เลยจะมาถ่ายแล้วก็เล่น สัก 2-3 เกมแล้วก็พอ ขอให้เสียงเกมมีด้วยเถิด ดูทรงแล้วน่าจะไม่มี โอ้ยเกมไม่มีเสียง จบแล้ว อุ้ยอุ้ย มีเสียง โอ้ my god เกมมีเสียงใช่หรือไม่ แล้วทำไมมันโหลดอย่างนี้ เน็ตแล้วไม่ดีหรอ ก็เต็มอยู่นะ แล้วมันโหลดนานกลัวจังเลย อ๋อ ฮะ มีกันกี่คนเนี่ย โอ้โห สภาพเกม อุ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เอ้ย สภาพ เน็ตเราไม่ดีหรือเกมไม่ดี การเตียงอันนี้คือ อ๋อใช่ขนแกะ เพื่อนเราใส่ skin เราไม่รู้อะไรคืออะไรเลย เอ้า ซื้อสิ เอ้า ตายละ เน็ตฉัน เอ้า ตายตาย ตายของแท้ กัน อะไรก็ไม่รู้นะ โอ๊ยโอ๊ยอย่าบู What the heck อีหยังวันนี้ เฮ้ย เฮ้ย อะไรแบบฟ้า ฟ้า สติ ถือดาบ เพื่อน โอ้ย เราเห็นฟ้ามันค้าง โอเค มันไปดูเลย มา เดี๋ยว กันไม่ได้ เดี๋ยว สติ กันเตียง สภาพ เน็ตฉัน เหมาะกับการเล่นสุดๆ ไม่ลุ่งก็ล่วงอ่ะ มันต้องกันด้านหน้า ใช่ ข้างหน้ามันมีรูนี่สิ ช่างมัน กันก่อน โอ๊ยโอ๊ย เล่นเอ๋อจัดเลยเนี่ย โอเค พอดูได้ มันเหลือ ซื้อมาเยอะด้วย เพื่อน เพื่อนนายต้องช่วยเรานะ เราน่าจะสู้เขาไม่ได้ เอ้ย เราต้องซื้อของด้วย เผื่อมันมา เผื่อเรามีแววสู้ได้ ถ้าเกิดตั้งใจเล่นก็สู้ได้ หมายถึงตั้งใจเล่นแบบสเต็ปมันส่งให้เราชนะได้อย่างเงี้ยก็จะได้สู้ได้ ตายละ สภาพการตียังไงให้ขังตัวเองไม่ทราบ เอ้ย เพื่อน เอาเพื่อนนาย นายไม่มีชีวิตอยู่งั้นเหรอ เราคาดหวังในตัวนายมากนะ ไฟฟ้าเดี๋ยวไปเอา เอา รวยแล้ว ดีนะเพื่อนเราคนนี้เขาอัพแบบทุกอย่างแบบ ตึงอยู่โอ้ยโอ้ยตายแล้วตายแล้วเพื่อน แหลกชาร์จแบตด้วย oh my god ถ่ายคลิปด้วย oh my god เพื่อนสู้เขาขอโทษเราไม่มีประโยชน์อะไรเลยไม่นะโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวท่านหัว ซื้อที่กระตกเอาไม่น่าช่วยเขียวก็มาแล้วเพื่อน ขอโทษเราไม่มีประโยชน์คือเราก็อยากช่วยนายนะแต่ว่า ใครน่ะเหลืองเหลืองเหลืองเพื่อน ตายตายตายไม่น่าลุ่งแล้วเพื่อนแต่ว่าเราตายเราก็ไม่เล็งรถใช่ไหมล่ะแต่ว่าเราไม่มีประโยชน์ไงเดี๋ยวนะ ตายแล้ว ตายแล้วเราเห็นมันค้างเพื่อน มีแววรุ่งสุดๆเลย เพื่อนอุ๊ยแต่คนที่สวยแล้วเนี่ย อุ๊ย เดี๋ยวแต่งตัวได้อุ๊ยเข้ากันสุดๆแต่ว่า เน็ตมันปิงอ่ะคือเขา ใส่คุมธีมสุดๆแบบม่วงม่วงฟ้า เอาไงเนี่ย ไม่เป็นไรมันค้างมันไม่สามารถเล่นอะไรได้เอ้ยกลับมาแล้วโอ๊ย อย่างเนี้ยตายแล้ว ตายไปเออ <laughs> จบไวมาก เนี่ยคือสีเหลืองสีเหลืองแบบ คิดว่าน่าจะพอไม่เล่นต่อแล้ว เอ้าบันทึกเสียงแล้วเสียงหายอีก ไม่ชอบเลยเรามาดูคนตึงเล่นกันนะคนนี้คนนี้คนนี้คือคนที่ฆ่าเราซึ่งเขามี skill แบบเรียกไงตีแล้วแบบโล่มันแบบมันมีโล่เราไม่สามารถตีมันเข้าได้อะ เราจะส่องเขาจังได เนี่ยอยากกดดู rune เขามากเดี๋ยวเรากลับไปพี่ก่อนเดี๋ยวเราไปส่อง rune กันว่าเขาใช้ rune อะไรแล้วสมมติว่าถ้ามันเป็น rune ที่เราเคยสุ่มได้ก็คือถือว่าโชคดีมากเราจะเอามาเล่นตามเขานะเพราะแบบว่า มันเป็น skill ที่โคตรจะตึงอะไม่รู้มันเป็น skill สัตว์เลี้ยงหรือมันเป็น skill rune ไม่รู้มันเป็น skill สัตว์เลี้ยงหรือว่ามันเป็น skill rune หรือว่ามันเป็นพรสวรรค์ที่สามารถ up ได้แต่ว่าไม่น่าใช่พรสวรรค์เพราะว่าเพื่อนเราก็ไม่มีใช่ไหมล่ะ น่าจะเป็น skill rune หรือไม่ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงแต่สัตว์เลี้ยงมันมีด้วยเหรอไม่เคยอ่าน skill สัตว์เลี้ยงเท่าไหร่ rune ก็ไม่แน่ใจว่ามีเหมือนกันไหมเพราะว่า มันมี rune เข้าใหม่ซึ่งเราก็ไม่ได้แบบ หาความรู้แล้วติดตามอะไรมันขนาดนั้นก็เลยไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เรื่องอะไรเลยนั่นแหละคือคำตอบเพราะฉะนั้นเราจะมาส่อง rune เขากันเดี๋ยวเราไป โหมดจัดอันดับเอ้ยโฆษณา โหมดจัดอันดับเดี๋ยวดูก่อนล่าสุด เขาชื่อตัว S นำหน้าเดี๋ยวก่อนนะหาก่อน ไม่ใช่คนนี้นี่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 คนนี้คนนี้น่าจะสุด แล้วเราจะส่อง rune เขายังไงอะ ติดตามมาติดตาม เราเอา ID เขามาติดตามแต่ว่า ส่อง rune ยังไงอะ มันต้องไปแบบ ส่อง rune ยังไง ส่องไม่เป็นนี่ดิ จบแล้ว ถ้าแบบ แต่เขาตึงมากเลยอะ อยากรู้เขาใช้ rune อะไรอะ งั้นเราต้องไปอ่าน rune แล้วล่ะเดี๋ยวก่อน rune นี่คือเพื่อนเราได้รับโล่4อันอ๋ออันนี้ไม่ใช่ คนรวยรับ 10% ของทรัพยากรสกุลเงินหลังสังหารศัตรู หลังจากสังหารศัตรูซึ่งที่ผ่านมานี่คือเราตายหมดเลยนะ เราตายหมดเลยแล้วจะว่าไงดีเราก็ยังได้ทองอยู่นะ ไม่ใช่อ่ะ ที่เรามี rune เยอะ ได้รับโล่หลังจากสังหารศัตรูทักษะความ ทักษะ สร้างความ เสียหาย 20% บวกโบนัสความเสียหายความเร็วเคลื่อนที่ไม่ใช่ มันต้องแบบเพชรนี้ก็ไม่น่าใช่เนาะ อันนี้คือ หีบ skill โล่นี่หรือเปล่า ได้รับโล่มันไม่ใช่มันก็มีอยู่ไม่กี่อันอะ ถ้าเกิดเป็น มันต้องเป็น rune เหลืองนี่แหละแต่ว่า มันคืออันไหนที่เขาใช้ได้รับโล่เมื่อเกิดใหม่ เพิ่มความเสียหายของดาบดูดเลือด เจาะเกราะ โอกาส 10% ที่จะ critical 120โอ้โห stun 5 วิแบบไหนดีกว่า ดูดเลือด 10% ใช้งานเปิดใช้งานคุณสมบัติได้อ๋อเปิดรับเอาดูเปิดใช้งานคุณสมบัติเมื่อใช้ rune เจาะเกราะ ได้รับเลือดจากศัตรูด้วยโอกาส 30% ก็คือดูดเลือด 30% โหเยอะนะเนี่ย แล้วถ้าเกิดอันนี้ดูระเบิดดูระเบิด ก็คือเจาะเกราะอ๋อมีหลายชื่อมากโอเค Quicker เอ้ยเปิดใช้งานก็คือ damage Trigger โอกาส 10% ที่จะ critical สำหรับทีมที่ว่าดูดเลือดไว้ตรงกลางถ้าจะดี ขอดูเพื่อนดิเพื่อนใช้อะไร เพื่อนเรามีดูดเลือดแต่เพื่อนเราไม่ใช้ดูดเลือดเพื่อนเราเอาแต่ damage หมดเลย สุดยอด เพื่อนเราขาด rune แค่อีกอันเดียวก็จะแบบ max cinema ละเฮ้ยสองอันสี rune ม่วงกับเป็นสีฟ้า โล่หลังจากสังหารศัตรูทดสอบความเสียหายมันคือ rune แสดงว่ามันก็ต้องเป็น skill สัตว์เลี้ยงถูกไหม เขาใช้สัตว์เลี้ยงอะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อน สองตัวนี้ปลากับผีเสื้อแต่ก็ไม่รู้ไงว่าเขาไปเปลี่ยน skill อีกหรือเปล่า ลองส่องก่อน นี่ผีเสื้อแต่อันนี้คือเขาเปลี่ยน skill ปะ ความเจ็บป่วยมีโอกาส เกิดความโกรธผีเสื้อจะส่งผลความเจ็บป่วย3ครั้งและ ส่งความเจ็บป่วย 1.5 วิสำหรับแล้วปลาล่ะปลา นี่คือตัวปลาใช่ไหมไม่ใช่หน้าตาไม่เหมือนกัน อุ้ยเนี่ยเพื่อนเรามีไก่ อุ้ยเพื่อนเรามีไก่ ไอเทมไข่ แบบสุ่มทุก5 วิอ๋อ หาปลาก่อนนะปลาอุ้ยเพื่อนเราก็มี แท่งทองไอเทมเหมือนกันแบบสีดี ปลา หาไม่เจอ ชีวิตให้ความเสียหายสองและศัตรูลดความเร็วแต่มันไม่ใช่ตัวนี้ นี่หรือเปล่าปลาก็ไม่น่าใช่หน้าตาไม่เห็นเหมือนกันเลย โอ้ท้อ ปลาปลาปลา ไม่ใช่ โอ้ย นี่คือตัวอะไร โอ้ยป้ายบีพีบัง บังอ่ะ6:04
4 นาที
ใช่ มันมีหางอ๋อสีแดงอ๋อหน้าตาโอเคโอเคจำผิดแล้วล่ะ สีแดง อืม ไม่เห็น นี่หรือเปล่า โอกาส10%ที่จะยิงปืนน้ำใหญ่เกิดความเสียหาย10%มันไม่ใช่โล่ใครรู้บ้างเนี่ย ท้อแท้จริงๆ